วันนี้นะคะแม่ชีได้มะนาวมาจากทางวัดนะคะ จะเอามาฝากทีม คุณหมอพยาบาลนะคะ มะนาวเยอะมาก มีญาติโยมนำมาทำบุญนะคะแต่ว่ามันเยอะมากทางวัดคงใช้ไม่หมดคงกินไม่หมดทำอาหารก็คงไม่หมดก็เลยแบ่งมาที่โรงพยาบาลด้วยนะคะเพื่อที่จะมาให้ทีม พยาบาลนะคะเป็นของฝาก มะนาวเป็นกระสอบเลย <laughs> กระสอบปุ๋ย ในรังนี้ก็ใช่นะคะ รัง รังนี้รังใหญ่พอสมควรนะคะ ในถุงในกระสอบปุ๋ยมีอีกในรังเต็มรังนะคะ เดี๋ยวจะหาถุง แบ่งไปให้ทาง หน้าห้องฉุกเฉินด้วย ตอนนี้จะ ตอนนี้ออกมาทางตึกผู้ป่วยในด้วย เดี๋ยวจะแบ่งไปด่านหน้าด้วยนะคะทางห้องฉุกเฉิน ยังมีมะนาวอีกเยอะนะคะ มีอะไรแล้วก็แบ่งปันกันนะคะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะแม่ชีก็ไม่มีอะไร จะฝากทีมพยาบาลนะคะถึงแม้ท่านจะไม่ได้เรียกร้องแต่ก็อยากให้ด้วยความเต็มใจนะคะ ส่วนอยู่ในรังนี้นะคะเดี๋ยวแม่ชีจะเอาไป ฝากให้โรงครัวของโรงพยาบาลสนามนะคะเอาไว้ทำกับข้าวในโรงครัวนะคะแต่ว่าแม่ชีไม่ได้เป็นคนเอาเข้าไปเองนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เอาไปให้แม่ครัวในโรงพยาบาลสนามนะคะเมื่อกี้เอาไปฝากทีมพยาบาลประมาณ ลังกว่าๆนะคะอีกลังนี้ก็จะเอาไปที่โรงครัวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากไว้ที่ป้อมรปภนะคะเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาเข้าไปให้แม่ครัวนะคะในโรงพยาบาลสนามที่รักษาผู้ป่วยติดโควิดอยู่นะคะถือว่าได้ทำบุญอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ